โอเคสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา โชว์เครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ชื่อว่า Solo Port สี่สองสาม นะครับ ครับรูปร่างตัวเครื่องก็เป็นอย่างนี้ฮะ เป็นตัวที่เอาไว้สะพายหลังแล้วก็เป็นการพ่นละอองฝอยแบบละเอียด ยู แอล วี นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีหัวพ่นให้เป็นแบบธรรมดากับ ยู แอล วี นะครับ ถ้าธรรมดาก็ใช้ทางด้านเกษตร ถ้า ยู แอล วี เนี่ยก็ใช้ทางด้านพ่นทางด้านสาธารณสุขนะครับ เพราะว่าในการพ่นทางด้านสาธารณสุขเนี่ยครับ ไมครอนเนี่ยจะมีความละเอียดที่ต่ำกว่า สามสิบ ไมครอนครับ เวลาที่พ่นโดนแมลงเนี่ยแค่เม็ดเดียวเนี่ยแมลงก็จะตายแล้วนะครับ ครับผมตัวเครื่องก็ มีความแข็งแรงฮะเนี่ยฮะนี่คือตัวเครื่องโซโล่ฮะก็ มีความอึด ทนนานแล้วก็เหมาะสำหรับที่จะใช้ ในทุกสมรภูมินะครับพ่นกำจัดแมลงก็ได้กำจัดเชื้อโรคก็ได้หรือว่าจะพ่นทางด้านเกษตรตามทุ่งนาก็ได้นะครับ หรือว่าจะพ่นตามพวกออฟฟิศก็ได้ฮะ ครับตัวนี้ครับก็ ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาให้ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิดวาล์ว เคมีเนี่ยฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการปรับขนาดของละออง ของหัวนะครับ ครับผมก็ปรับได้สี่ระดับด้วยกันฮะ ครับตัวเครื่องก็ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เราก็ทำการผสม เคมีกับ น้ำเปล่านะฮะก็อยู่ทางแท้งนี้ฮะ ส่วนแท้งเล็กเนี่ยก็จะเป็นแท้งใส่ น้ำมันก็น้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ เก้าสิบห้า หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าได้ เก้าสิบห้า ก็ได้ครับ แล้วก็เราก็ควรที่จะใส่น้ำมัน auto lube นะครับ เพราะว่าเวลาในการพ่นเนี่ย ต้องเครื่องพวกนี้ต้องใส่น้ำมัน auto lube ไม่งั้นเครื่องเนี่ยจะสามารถเสียเร็วนะฮะ ครับผม ตัวเครื่องก็ตัวนี้ก็ ลูกค้าหลักก็จะเป็นทางด้านสาธารณสุขนะครับ ที่พ่นใช้กำจัดแมลงแล้วก็ท้องถิ่นของทางทางประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับโซโล่เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องนวัตกรรมมาจากประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งโซโล่เนี่ยมีเปิดมากว่าร้อยกว่าปีนะฮะแล้วก็มีความเชื่อถือทางด้านเครื่องพ่นกำจัดแมลง ครับผมตัวเครื่องก็ ออกแบบมาให้ใช้ดันงานได้นานแล้วก็สามารถใช้งานได้ ห้าถึงสิบ ปีเลยนะฮะ ครับผมบริษัท ฟอกเกอร์ ของเราก็เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายเครื่องตัวโซโล่พอร์ตอีกสามตัวนี้นะครับ ครับผมก็ ลูกค้าท่านใดอยากเห็นสินค้า ก็สามารถโทรมาสอบถามที่บริษัทเราได้นะฮะ บริษัทเราก็อยู่กรุงเทพนะครับ แต่เราสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศทั้งประเทศไทยเลยครับ รวมถึงเราสามารถส่งทั่วได้ทั่วเอเชียเลยครับ ครับผม ตัวนี้ก็โซโล่พอร์ตสี่สองสามครับ ตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งประเทศไทยและประเทศเยอรมันนะครับก็ ทุกอบตทุกเทศบาลควรจะมีไว้นะครับ เพราะว่าปัญหาทางด้านกำจัดยุงและแมลงเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ปีหนึ่งเนี่ยมีคนตายเพราะแมลงเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ส่วนเครื่องเนี่ยก็ไม่กี่ตังค์นะฮะก็ราคาขายกันก็ไม่กี่บาท ควรที่จะมีไว้ เพราะว่าถ้าเกิดโดนกัดหรือว่าโดนอะไรแล้วตายขึ้นมาเนี่ย จะเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่นะฮะรวมถึงแมงสาบเนี่ยฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยแมงสาบค่อนข้างเยอะ แมงสาบถ้าหลุดเข้าไปในโรงแรมเนี่ยก็ทำพวกโรงแรมเนี่ยดูไม่ดีหรือว่าเสียชื่อก็ได้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็สามารถ พ่นได้สารพัดทุกอย่างเลยกำจัดยุงแมลงมดเพลี้ยมอดทุกอย่างได้ครบ all in one เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ SOLO PORT สี่สามครับ โดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยครับ ดีที่สุดเลยครับตัวนี้ ผมครับ